สวัสดีค่ะพบกับแนนวราพรในรายการสวรรค์มีตา เรื่องราวที่สังคมควรรับรู้และถ่ายทอดผ่านทางบทภาพยนตร์สั้นเพื่อเป็นการจรรโลงจิตใจและปลูกฝังคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ และในช่วงต่อจากนี้ไปเรียนเชิญท่านผู้ชมพบกับภาพยนตร์สั้นเรื่องซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานเรียนเชิญรับชมค่ะ
เตย
ฮะ
การบ้านมึงเสร็จยังของอาจารย์ลาวันอ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้กูยังไม่เสร็จเลยอาจารย์เขาสั่งตั้งแต่ต้นเทอมแล้ว
เอาแล้วทำไมมึงไม่ท
อ้าว ก็กู เออกูมีเหตุผลของกูน่ะเฮ้ยเอาของมึงให้กูดูหน่อยดิ
ำเออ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 
อ่ะจะได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
เออก็เดี๋ยวดิรีบเนี่ยวะ
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
เออขอบใจมากปะ
มึงด้วยนะเว้ย
ไปเร็วๆรีบ
โอ๊ยเดี๋ยวกูจะตกถังขยะอยู่แล้วเนี่ย รีบยังไงวะ
อ่ะไม่ได้หรอกงานกูไม่เสร็จ
เออ
เฮ้ยสมุดไปไหนอ๋ออยู่นี่
เร็วๆดิ
แล้ว
รีบส่งแล้วส่งวันนี้เออเออไปดินอนนอนเสร็จแล้วส่งให้กูด้วยนะเว้ยเออบ๊ายบายบาย
เออ เออบายบาย
เจอกันเจอกัน
น็อตพาเราไปถ่ายเอกสารหน่อยดิ
เอาแล้วทรายอ่ะ
อ๋อเรามีธุระเมย์เรามารับ
โอ้ยการบ้านยังไม่เสร็จเลย
นะ ไป ไปเลย
ไปไปไปแป๊บเดียวนะ
เออ เดี๋ยวสิ
เร็วๆเลย
คะ
34ชุดค่ะ
มาเอาตอนไหนคะ
เดี๋ยวเราเอาก็ได้ค่ะ
ก็คนเยอะเลยนะคะอาจารย์จะได้ช้าหน่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไปนั่งรอ นี่เขาจะเสร็จแล้วเนี่ยกูรีบไหมเนี่ยการบ้านกูยังไม่เสร็จเลย
เออเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไป
ถ่ายเอกสารเสร็จแล้วค่ะ
นะเสร็จแล้วไปได้ไหม
ไปไปแล้วไป
64 บาทค่ะ 64 บาทค่ะ ทอนค่ะ
ไปเร็ว โอ้ยจะเสร็จไหมเนี่ยงานเนี่ย งานครับ
เชิญค่ะ
อาจารย์ส่งรายงานครับที่อันนี้ ที่อาจารย์สั่งต้นเทอมครับ ครับ
อ้าวนี่มันงานลลิตาไม่ใช่เหรอข้างในนี่มันลายมือลลิตาเนี่ยหน้าปกทำไมเป็นธนวัฒน์ล่ะสุดารัตน์ไปตามธนวัฒน์มาให้ครูสิ
ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
อันนี้ของผมครับไม่ใช่ของนาริตา
ครูจำลายมือได้เธอจะบอกของเธอได้ไงเนี่ยลายมือลลิตาเนี่ยแล้วมีลายเซ็นครูตรวจไปแล้วเนี่ย เธอบอกครูมาตรงๆดีกว่ามีอะไรก็พูดมาตรงๆถ้าเธอไปเอาของเขามาก็บอกเอาของเขามาไม่งั้นครูจะให้เธอติดศูนย์นะ
ครับ
ยอมรับมายอมรับมาเป็นลูกผู้ชายเอาของลลิตามา แล้วจะให้ครูทำยังไงครูให้ศูนย์เธอ แล้วลลิตาเขาจะรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ยยืมเอาของเขามาโดยไม่บอกเขาเนี่ย เธอจะทำยังไงเธอคิดว่าเธอจะทำไงต่อไป
ครับนั้น เดี๋ยวผมเรื่องลาลิตาเดี๋ยวผม ไปขอโทษเขาเอง
เธอต้องไปขอโทษเขานะที่เขายืมที่เอาของเขามาไม่ได้บอกเนี่ยใช่ไหมล่ะเจ้าตัวของไม่รู้ถ้าเกิดว่าครูไม่ถามเธอกลายเป็นว่าลลิตาทำให้เธอลลิตาก็จะศูนย์ทั้งคู่ทำให้เขาเสียหายไปด้วย เธอไปขอโทษลลิตาซะ ครูจะได้ให้เธอทำงานใหม่ส่งครูไม่ต้องติดศูนย์ เชิญได้จ้ะ
เต้ย กูขอพูดเรื่องหน่อย
ฮะ
วันนั้นอะ ที่กูยืมงานมึงไปทำอะ กูขอโทษนะเว้ย กลัวของมึงไปเปลี่ยนหน้าปกมา แต่ว่าอาจารย์เขารู้ กูก็เลย อาจารย์เขาก็เลยให้กูติดศูนย์ไปแล้ว กูขอโทษนะเว้ย
โอ้ไม่เป็นไรไม่มีอะไรมาขอโทษ
นับเป็นคุณธรรมที่ผู้ใดกระทำแล้วก็ย่อมจะมีคนเชื่อใจ แต่หากเมื่อไหร่ที่เรามีนิสัยคดโกง แม้จะมีคนมาให้ผลประโยชน์ แต่ถ้าเราคดโกงไปแล้วมีคนจับได้ ก็จะไม่มีคนคบค้าสมาคมด้วย และสุดท้ายตัวเราก็จะเป็นทุกข์ค่ะ สุดท้ายนี้ขออัญเชิญพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นสิ่งเตือนใจให้กับท่านผู้ชม เพื่อที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อันมีใจความว่า
ความซื่อตรงคือการประพฤติต่อตนเองและผู้อื่นด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดโกงหรือหลอกลวงผู้อื่นรวมทั้งการซื่อตรงต่อเวลาหน้าที่และความดีด้วยผู้ที่ประพฤติตนด้วยความซื่อตรงจะมั่งคั่งด้วยมิตรที่จริงใจลูกหลานก็ภาคภูมิใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งสัจจะที่จะเป็นร่มโพร่มไทรแก่ประชาชนของพระองค์และได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรของพระองค์มาโดยตลอดสมควรที่ประชาชนชาวไทยจะยึดถือเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างสังคมที่มีความมั่นคง
พบกับรายการสวรรค์มีตาได้ใหม่กับดิฉันแนนวราพรในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ